โรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นายธวัชชัยอยู่พุก ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายบุริโชติจันเต็ม รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสี่ คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยเก้าสิบ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์และบริษัทพรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์จำกัดมหาชน ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น และการส่งเสริมอาชีพปลูกมันสำปะหลังให้กับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก แผนการเรียนห้องเรียนอาชีพ
หลักสูตรสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายประกอบไปด้วย สอง รายวิชาคือการปลูกมันสำปะหลังหนึ่งและการปลูกมันสำปะหลังสอง ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของโรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์และบริษัทพรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์จำกัดมหาชน โดยเริ่มต้นจากที่บริษัทได้มาขออบรมความรู้เรื่องการปลูกมันสำปะหลังให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และทางโรงเรียนก็ได้ขอความอนุเคราะห์จาก บริษัทนะครับให้ส่งวิทยากรมาเปิดชุมนุมเยาวชนมันสำปะหลังรุ่นใหม่นะครับหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์เพื่อต้องการให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะครับ ต่อมาโรงเรียนและก็บริษัทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงได้พัฒนาต่อยอดจากชุมนุมมาเป็นหลักสูตรสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ในรายวิชาการปลูกมันสำปะหลังหนึ่งและสองนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อต้องการพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ทักษะเรื่องการปลูกมันสำปะหลังจนสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน สนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ด้านการศึกษาในด้านที่สามคือการมีงานทำและมีอาชีพครับ
การดำเนินการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์และบริษัทพรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์จำกัดมหาชน ได้มีการร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดผลและการประเมินผลการเรียน โดยใช้รูปแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ โดยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ชี้ให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของการนำเทคโนโลยี วิธีการ และนวัตกรรมใหม่ มาใช้ในการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังในเชิงวิทยาศาสตร์ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ตามหลักสูตรท้องถิ่น แผนการจัดการเรียนห้องเรียนอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก แบ่งเป็นสองรายวิชา คือ รายวิชาปลูกมันสำปะหลังหนึ่ง จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และรายวิชาปลูกมันสำปะหลังสอง จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการบูรณาการทั้งด้านความรู้ ครูผู้สอน วิทยากร วิทยาการ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ระหว่างโรงเรียนคำปะหลายสรรพวิทย์ บริษัทพรีเมียร์ควอลิตี้สตาร์จำกัดมหาชน และภาคีเครือข่าย อาทิเช่น สถานีพัฒนาที่ดินมุกดาหาร ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดมุกดาหาร บริษัทคูโบต้าเจริญชัยมุกดาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนคร เป็นต้น ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาปลูกมันสำปะหลังหนึ่งและสองของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหก แผนการเรียนห้องเรียนอาชีพ โรงเรียนคำปะหลายสรรพวิทย์ หนึ่ง นักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะเกี่ยวกับการเพาะปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลัง โดยใช้เทคโนโลยีวิธีการและนวัตกรรมใหม่ ในการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง สอง นักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้ ด้านอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง ทั้งกระบวนการแปรรูปผลผลิต และผลิตภัณฑ์จากแป้งมันสำปะหลัง สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ สาม นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญ และคุณค่าของมันสำปะหลังที่มีต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทั่วไป และผลต่อเศรษฐกิจของประเทศ สามารถนำความรู้ไปขยายผลให้กับผู้ปกครองในครอบครัวได้ สี่ สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ เผยแพร่ ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ โดยใช้เทคโนโลยี วิธีการ และนวัตกรรมใหม่ในการเพาะปลูกมันสำปะหลัง ให้แก่ชุมชนท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป นำไปสู่การเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน เพื่อการพัฒนาชุมชน และสังคมอย่างยั่งยืน